Jeg håber, at vi er sammen i perioden den her aften sammen.
เขาเรียกว่าอะไรวะนึกก่อน เป็นคนที่ เป็นคนตรงๆอ่ะ เออ ไอรอดมันเป็นคนตรงๆ เป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เลย แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้อง คนรอบข้างตลอด อืม เป็นคนที่แบบ เดือดแทนได้ตลอดอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีแบบ เปรี้ยว <laughs> หมายถึงนิสัยแบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บๆอะไรเงี้ย เออ แล้วก็จะมีความคอย คอย ใส่ใจแต่ไม่แสดงออก แต่เราอะรู้เอง จะไปไหนก็มาตอบไลน์กันก่อน <laughs> ไม่ใช่กินตัว จะเหมือนตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งอะให้ดีอะทำโทรศัพท์หายหาไม่เจอ คือในกองอะให้ดีทำโทรศัพท์ตัวเองหายบ่อยมาก จะชอบลืมว่าไปวางตรงไหนอะไรเงี้ย แต่เหมือนครั้งนั้นอะดี้จำได้แม่นเลยว่าดี้อะวางไว้ตรงนี้ แล้วพอดี้กลับแบบหลังจากซ้อมเต้นเสร็จอะดี้กลับมาใช่ปะดี้อะไม่เจอโทรศัพท์ตัวเองที่เดิม แล้วแบบเหมือนเราก็พูดบอกหลายคนนี่แหละ ตอนนั้นเหมือนใครก็ถามว่าเอ้ยหาอะไรหาอะไรอะไรเงี้ย เราก็แบบหาโทรศัพท์อยู่หาโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยเราก็ตอบใช่ปะแต่แบบมันจะมีคนนึงที่แบบว่า เดินดุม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 หายไปกับโทรศัพท์ตัวเองหนึ่งเครื่อง แล้วก็หายไปแป๊บนึงก็เดินกลับมา แล้วก็ถามอีกว่าล่าสุดเห็นอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำหน้าเครียดมาก เราก็แบบล่าสุดเห็นตรงนี้จริงๆจำได้อะไรเงี้ย นี่ก็บอก แล้วไอ้หลอดมันก็เดินแบบดุมดุมดุมหายไปอีก แล้วมันก็แบบมือก็ถือโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราตอนแรกเราก็คิดว่ามันคุยกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือไม่ มันโทรเข้าเครื่องดี้ให้ ก็คือมันโทรตามหาให้ แล้วก็เดินหาแบบทั้งโรงแรมอะไรเงี้ย เดินหาโทรศัพท์ให้เรา เออ เราก็เลยแบบเหมือนไอเนี้ยมันเป็นห่วงเพื่อน แต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้พูดโชว์ออกมาหรือว่าไม่ได้ทำหน้าที่แบบว่าแสดงสีหน้าว่ามันอะ ช่วยเราอยู่นะอะไรเงี้ย เหมือนเราอะต้องดูเองดูจากการกระทำมันเองว่า เออ มันกำลังช่วยเราหาอยู่อะไรเงี้ย แล้วมันก็ พอแล้วมันก็เป็นคนหาเจอด้วยนะ เออ แล้วมันก็ไปหาเจอแบบว่าเนี่ยไหนบอกว่าตั้งตรงนี้ไง เนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าทำหายอีกคราวหน้าเดี๋ยวจะโดนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็สวดไปหลายบทอยู่ <laughs> ใช่ มันเป็นคนดีมาก เป็นเพื่อนที่แสนดีมากๆเลย เหมือนอีเนี่ย อะไร แฟนเก่าคนโปรดหนึ่ง รีวิวอิงลอดด้วยค่ะ โอ้ย ยังต้องรีวิวด้วยเหรอ รีวิวพี่กุลก่อน โอ้ย <laughs> อะไร น่ารักจัง แสนดีที่หนึ่งเลย ใช่ แสนดีมาก มันน่ารักมากเลย แล้วมันก็จะแบบ เออ ไม่ไม่พูดอะไรเยอะดีกว่า เข้าใจกัน สวดไปหลายบทหนึ่ง เออ มันสวดดีตลอดเลยเวลาที่ทำโทรศัพท์หายอ่ะ คือที่เป็นคนขี้ลืมไง พอที่เป็นคนขี้ลืมแล้วแบบบางทีเราไปตั้งโทรศัพท์ตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็ลืมเราก็จะแบบ โทรศัพท์อยู่ไหนวะอะไรเงี้ย เออ บ่อยมาก จนในชามันก็แบบ ถ้ามีครั้งต่อไปนะอะไรเงี้ย จนบางทีมันก็เหมือนบางทีเราหาโทรศัพท์เราไม่เจอใช่ปะแล้วไอ้หลอดมันก็เริ่มละ มันก็จะแบบว่า ถ้ากูหาให้มึงเจอนะ อะไรเงี้ย หรือจะแบบมันก็จะฟาดอะไรเงี้ย พี่ชาหายงอนพี่ยังหายแล้ว ใช่การกระทำสำคัญที่สุดอันนี้จริง ง้อคุณชายังไงคะ หายเร็วมาก เราพูดกันนิดเดียวเราก็ เราก็กลับมาปกติแล้วค่ะ พี่น่ารัก ขอบคุณครับ รีวิวให้ดีหน่อย อันนี้จะให้ใครรีวิวอ่ะ ให้ให้ดีรีวิวตัวเองเหรอ รีวิวเรื่องอะไรอ่ะ ให้พี่ดีเป็นแฟนคงโชค ได้พี่ดีเป็นแฟนคงโชคดีที่หนึ่งเลย อุ้ย น่ารัก ไอเต้าดีเอ้ยจ๋า อยากเห็นสาวๆภูเก็ตนั่งเมาท์มอยกันน่ารักแน่นอนเลย โอ้โห ถ้าให้เมากันนี่คือคงจะเมากันสะบัดเลย ที่จะได้ไปตัดแว่นเมื่อไหร่อ่ะ แม่ยังไม่กลับมาเลย แม่บอกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่มา แล้วแม่ก็หายไปเป็นชั่วโมงแล้ว เออ รีวิวสเปคหนุ่มของไฮดี้เหรอ อืม อืม สเปคของดีใช่ปะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า <laughs> พูดไปตั้งบ่อยแล้ว มาถามอะไรอีก ไม่พูดแล้ว รีวิวพี่ฟ้าหน่อย พี่ฟ้าเหรอ อืม พี่ฟ้าก็เป็นพี่ที่น่ารักมากคนหนึ่ง เป็นคนที่คอย take care น้องๆ คนรอบข้าง เวลาใครเจอปัญหาอะไร พี่ฟ้าก็จะคอยถามว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้ดีเป็นคนโกโก้ค่ะ โกะอะไร <laughs> พี่กล แซวหนูเหรอ แล้วทีนี้เหมือนเวลาใครเจอปัญหาอะไรอ่ะเออพี่ฟ้าก็จะเป็นคนแบบให้คำแนะนำตลอดแล้วก็ ล่าสุดพี่ฟ้าก็เหมือนช่วยเหมือนกันช่วยดีเหมือนดี้ไม่มีชุดใส่ใช่ไหมดี้แบบไปโรงแรมแต่ว่าชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็คืออยู่ที่ คอนโดหมดเลยอะไรเงี้ยก็ได้พี่ฟ้าให้ยืมมาใส่ไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ไปข้างนอกไม่ได้ แล้วทีนี้เหมือนกับว่า ล่าสุดก็มีอีกเหมือนกันตอนขึ้นเวทีนี่แหละที่ดี้ร้องเพลงเจนุ่นโบอ่ะดี้ไม่มีรองเท้าสีเงินเพราะว่ารองเท้าสีเงินดี้ก็อยู่ที่คอนโดเหมือนกัน แล้วทีนี้เหมือนกับว่า ดี้ก็พูดในห้องนี่แหละว่าแบบเอ้ยพี่เต่าหนูไม่มีรองเท้าสีเงินแบบมีแค่สีดำอะไรอย่างเงี้ย ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะพี่ฟ้าก็แบบเออให้ของตัวเองให้ดี้ยืมก็ได้มาเป็นคู่สีเงินคู่นั้นแหละก็คือพี่ฟ้าให้ยืมมาก็โชคดีใส่ได้ด้วย ถึงจะเล็กไปนิดนึงเพราะเท้าพี่ฟ้าน่าจะเล็กกว่าเท้าดี้อะไรเงี้ยแต่พี่ฟ้าก็คือแบบเหมือนคอยช่วยเหลือน้องๆตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบอืม เป็นพี่ที่น่ารักเลย ดีพูดไม่มีอะไรเลย <laughs> มี แค่มันไม่ได้อยู่ที่นั่นน่ะ เขินหน้าแดงจัง ไฮดี้น่ารักตลกเฮฮาใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจจริงไหมก็คือถ้าจะให้รีวิวไฮดี้อ่ะมันต้องให้คนอื่นรีวิวเว้ยจะให้ดี้รีวิวตัวเองมันก็จะแบบ ยังไงยังไงอยู่ น้องไฮดี้แหล่งใต้ได้ไหมไม่แลกไม่ได้ ตีขาวเท่ากับพี่แชมป์พัก พัก พี่แชมป์นี่คือพักก่อนเลย อินดี้ อินดี้ก็ได้นะไม่ติด ชอบเวลาที่อยู่กับพ่อมากตลกสุดๆจริงวะ ต้องให้พี่กุลรีวิวแล้วค่ะจุดนี้ <laughs> พี่พี่กุลรีวิวแล้วเมื่อกี้ไง ไฮดี้เป็นคนโกโก้ไง โดนตกเพราะความน่ารักเลยขอบคุณครับ รีวิวพี่กุลหน่อยรีวิวพี่กุลค่ะ โอ้โห ขอกันมาสะบัดเลย ไฮดี้เท่ากับน้องๆเสียงเพี้ยน อืมแซวหนูเหรอ
Jeg trykker først. Ja, fordi jeg, godt, jeg, jeg synes virkelig, du er dejlig faktisk, og der er et eller andet specielt over dig. Du er sindssygt underholdende faktisk, bare også fra
พี่ฟ้ายังรีวิวตัวเองเลยจริงปะจริงปะ
Ja, der var sket noget.
Ja, det var
Ja.
เคยรีวิวพี่กุลไปแล้วในตอนสัมภาษณ์ ต้องแยกกับพี่ฟ้านะ พี่ฟ้าเปลืองตัว เออ ที่ชอบเป็นคนอยู่ใกล้ๆ ที่เป็นแบบนิสัยเหมือนแมวอ่ะ ชอบอ้อนๆ ชอบอยู่แบบใกล้ๆ ชอบแบบ ชอบซุก ชอบซนอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> เอ้ย ถ้าให้รีวิวตัวเองก็แบบรีวิวตัวเองเป็นแมวก็ได้นะ คล้ายๆ คล้ายๆ ไปออก I can see your voice เลย จะดีหรอ ยังค่ะ ไฮดี้ยังไม่กลับ กลับวันนี้แหละ กลับคืนนี้เลย ชอบไฮดี้อย่ายิ้มหวานมาก ขอบคุณครับ รีวิวดี้เท่ากับดี้สามขวบ เออ ก็ใช่นะ จริงๆ ดี้ก็เป็นคนที่มีหลายบุคลิกภาพแหละ <laughs> หรือเปล่าวะ ก็คือถ้าอยู่ในโหมดจริงจัง ดี้ก็จริงจัง เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบโฟกัสกับสิ่งที่กำลังทำอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันจริงจังเกินไป เพราะมันจะทำให้เราเครียด เพราะเราเป็นคนที่มีนิสัยชอบคิดมากนะคะ ปกติที่เป็นคนคิดมาก คิดถ้ามีเรื่องให้คิดอะก็จะคิดไม่หยุดเลย ก็เลยจะชอบทำให้เอ่อบรรยากาศมันสนุก สนุกตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้ตัวเองอะผ่อนคลายด้วย เพราะว่าเราเป็นคนแบบทำอะไรเราจริงจังเราเครียดเกินไปอะไรเงี้ย เราจะคิดเยอะเกินไป มันก็จะทำให้แบบส่งผลไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย ดี้ก็เลยจะชอบแบบทำให้บรรยากาศมันสนุกสนานอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้แบบไม่เครียด ทำไมฉันไม่เคยเห็นโหมดจริงจังเลย <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบแสดงออกพวกแบบด้านนั้นออกมาไงคะ คุณอาชิ พี่ได้ไปอินโดไหมไปครับ แต่ว่าเร็วๆนี้จะได้ไปเวียดนามนะ เดี๋ยวรอติดตามพวกเราทั้งหมดด้วยนะคะ ที่จะได้ไปเวียดนามกัน ก็มาดิครับ นึกออกปะ ทุกคนนึกออกปะ แล้วดี้เป็นคนที่เหมือนชอบแบบเสพความสุขอะ เสพติดความสุขอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เป็นแบบด้านลบของตัวเองหรืออะไรเงี้ย จะไม่ค่อยชอบเอาออกมาโชว์ให้คนเห็น หรือว่าไม่ค่อยชอบร้องไห้ให้ใครเห็นอะไรเงี้ย เออ ไม่ค่อยอยากมาแบบเล่าเรื่องที่เราเสียใจหรืออะไรเงี้ย เออ ให้ใครรู้ เพราะรู้สึกว่า อืม บางทีเราไม่อยากจะมาเอาความรู้สึกไม่ดีของเราอะไปใส่คนอื่นอะไรเงี้ย ให้เขามาไม่รู้สึกไม่ดีกับเราเรื่องของเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ฮัลโหลนอนดี้ วันนี้หยุดแล้วครับ <laughs> พี่โยเหรอ โยโย่ใช่ไหม แหม มีการมาทักทายด้วยอะ วันนี้หยุดครับ แต่เดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้ววันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไฮดี้มีงานต่อค่ะ นั่นแหละก็เลยจะชอบทำแต่ว่า ทำแต่ด้านสนุกสนานอะไรเงี้ยชอบโชว์ความสุขให้คนรอบข้างเห็นมากกว่าเรื่องอะไรเสียใจเราก็ค่อยกลับเข้าไปในห้องน้ำหรือว่าห้องนอนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ค่อยอยู่กับตัวเอง อืมเตยมาเหรอยายเตยมาไลฟ์ด้วยกันไหม อ่านแต่เม้นโยโย่หนึ่ง <laughs> แซวเหรอ เตยไลฟ์ด้วยกันเปล่า เน็ตพี่เตยเก้าบาทไม่ไหวก็พอกันกับเน็ตดีแหละ
โอ้โหถือว่านี่ขอเลยนะ ถือว่านี่ต้องขอก่อนละ
ฟิลเตอร์
ต้องหาฟิลเตอร์ก่อนละ อ่ะได้ละ โอเค ถือว่านี่ขอ
ไอ้เตย
ได้ไหม
ฟิลเตอร์นี้ได้นี่ก็มีฟิลเตอร์นี้เหมือนกัน
พูดมาเลยดีกว่า
พูดมาเลยดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างรีวิว
เมื่อกี้เนี่ยก็เห็นอ่านแต่เม้นของโยโย่เนาะ เออ ก็ไม่เห็นเม้นฉันเลย
เป็นแล้วเหรอ
เออ นั่นสิ นี่งงเลย
งงเลยหนึ่ง
เออ งงเลยหนึ่ง เป็นยังไงบ้างสาว
เกลียด
พักผ่อนหรือยัง วันนี้คือหยุดเหรอ
ใช่พักแล้วก็คือเมื่อวานก็เป็นวันหยุดนี่ก็แบบกลับมาบ้านเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อเมื่อวานวันเกิดพ่อไงแต่ก็เดี๋ยวกลับ
โอ้ยฝาก Happy Birthday Daddy ด้วยนะ
เลย
เออ ยังไงสาวพูดมาเลย
พูดอะไรสาวแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันจะดีขึ้นไฮดี้มันจะดีขึ้น
ตอนนี้เดินได้ยัง
เดินได้เดินได้แต่ว่าก็คือ มันมันปวดอ่ะ มันปวดมันวันแรกนะ คือมันระบมมากเหมือนสิบล้อทับอกอันเนี้ยเรื่องจริง แกคือฉันลุกเองไม่ได้เลยอ่ะช่วยแม่แบบ ประคองฉันนะเธอ
โอ้ย
ไม่ไหว
เธอทำ
อืม แต่วันนี้ขึ้น
ปะ
ใช่ วันนี้ดีขึ้นละ
ทำทำเท่าไหร่อ่ะเนี่ยมีพี่เขาอยากให้ทำเหมือนกันปรึกษาหน่อยปรึกษาหน่อย
สองเก้าห้าของฉันนะสองเก้าห้าซีซีนะ เพราะว่าของของฉันอะคือนี่เป็นคนตัวเล็กใช่ป่ะ ถ้าทำใหญ่ไปอะหนึ่งคือมันจะปวดหลัง เออ เพราะว่าตอนนี้นี่ผ่าหมอดูว่ากระดูกสันหลังอะมันคด แต่มันไม่ได้คดเยอะนะ แต่ว่าการที่กระดูกสันหลังคดเนี่ย มันก็จะมีผลทำให้เวลาทำหน้าอกเนี่ย มันจะมันจะปวดหลัง เออ มันอาจจะเป็นในระยะยาวตอนที่เราอายุเยอะแล้ว
อืม
หรือแบบ อาจจะแบบ มันแล้วแต่คน แต่หล่อนนะคือหล่อนเป็นคนที่
เออ
shape ชัด body ชัดใช่ปะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะสามร้อยถึงสามร้อยสิบห้าซีซีอ่ะ น่าจะกำลังสวยนะ
จริงเหรอแต่ที่ฉันคุยกับพี่เขาคืออะไรรู้ปะ
จริง พูด
ถ้าฉันทำอ่ะ สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
เออ ทำไมมันน้อยจังวะ คุยกับคุยกับเอ่อที่บ้านหรือว่าคุยกับแบบเพื่อน
คุยกับแม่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 ก็คืออยากให้
ๆอ๋อคุยกับ
ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนอยากทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่ามันก็
อ๋อ อ่า
happy อันนี้
อ่าใช่ใช่เข้าใจเพราะว่า คือถ้าเกิดคนที่มีแต่แต่แต่ต้องดูนะแต่อย่างอย่างดีอ่ะเธอมีมีฐานไงมีฐานเพราะฉะนั้นถ้าใส่ถ้าใส่ใหญ่อ่ะมันก็อาจจะดูใหญ่ไปแต่ถ้าคนที่มีฐานอยู่แล้วเราใส่ซีซีน้อยอ่ะ สุดท้ายแล้วทำมามันก็จากใส่อาจจะใส่สองเก้าห้าอย่างเงี้ยสุดท้ายทำมามันจะเหมือนสามร้อยซีซีหรือสามร้อยสิบห้าซีซีอืม
อืมใช่ไหม
ใช่ใช
ก็ตัวเองก็
่
นะ
อืม จริง
แต่แค่แบบเหมือนพี่เขาอะอยากที่ที่แกคุยอะก็คืออยากให้เราทำเพื่อจะแบบ ให้มันเป็นทรงมากขึ้นเวลาเราใส่ชุดมันก็จะได้
ใช่ มันก็สวยเนาะ
สวย อะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือดีอ่ะ คือโพกคือคือสับแล้ว ชีบา มันป้า
สามเก้า สุดอะ
นี่อยากจะไปทำ นี่แบบ ทำไมฉันไม่เกิดมามีสะโพกที่ชัดบ้าง ทำไมฉันเกิดมาเป็นรูปร่างทรงกระบอก ฉันไม่เข้าใจแล้วฉันต้องเจ็บตัวดิ
เราทุกคนล้วนเจ็บตัวเตย
ฉันไม่เข้าใจ อ่ะ
แล้ว
เออ
เมื่อไหร่ยังไงพูดแก๊งพลังใบยังไงดี
แกงพลังใบเหรอ อืม ต้องถามดี้ก่อนว่า กุนดี้หรือว่าดีโย อย่ามามีพิรุธ อย่ามามีพิรุธเออเออ เลือกไม่ถูก
อิง ดี้
อะไรนะ
สรุปแล้วคืออิงดี้เลย
อิงดี้เหรอ อย่าปล่อยให้อิงดี้อยู่ด้วยกัน จริงนี่ขอเลย
ขอเลยเหรอ
จริงขอเลย
อ่ะแล้วแล้วอ่ะงั้นถามหน่อย
อ่ะ อ่ะ ฮะฮะอยู่อย่างเงี้ย
เตยถามเตยเชียร์อะไรเตยเชียร์อันไหน
อันไหนคืออะไรพูดมา พูดมาก่อน
เตยถามไง เตยชอบอัน
อ๋อ อืม อันนี้ถ้าเป็นเตยนะ ถ้าเป็นเตยจริงๆนะ นี่ก็จะแบบ ไอ้คือเขามาในไทป์ที่มัน ที่มันแบบ มีความลุคที่มันแบบ อาจจะเหมือนแต่แบบก็ต่างนึกออกปะคือเป็น feel หนุ่มตี๋นึกออกปะแต่ว่าคนนึงก็คือเกาหลี อีกคนนึงก็คือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อ่ะ มันก็ค่อนข้างเลือกลำบากนึกออกปะ แต่ถ้าเตยเป็นดี้นะ
อ่ะฮะ
เตยก็จะเก็บไว้ทั้งสองคน จริง นี่ว่าได้ นี่ว่าคือมันแบบอรรถรสนึกออกไหม แซวๆเล่นเฉยๆนะคะ พี่โยพี่กูลเนาะ
อืม
ใช่เป็นเป็น feel แบบ feel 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 อะไรอย่างงี้ เออ
เอลเขาบอกว่าเอาดี้เตย
อ่า หยุ่มทั้งวันแน่นอน บอกเลยว่าหยุ่มทั้งวัน ขยี้ใบเลย ต้องเปลี่ยนจากไฮดี้ยีใบเป็นไฮดี้ขยี้ใบนะ เพราะว่ามัน advance ละ
เออ แล้วเนี่ยเตยฉันน่ะได้ใบมาเป็นปึกเลยเดี๋ยวฉันเอาไปแบ่งนะ
โอเค ฉันอยากลองเคี้ยวดูเหมือนกัน เพราะว่าเกิดมาฉันยังไม่เคยได้ลองเคี้ยวนึกออกมา ต้องได้
เอ้ยเตยฉันจะได้ปิดไลฟ์ไปตัดแว่นแล้วว่ะ <laughs> แม่ฉันมาแล้ว
จริงเหรอ โอเคสาวไว้คุยกัน
แม่ที่ไลฟ์ เตยเตย
ไว้คุยกันก่อน
คุย คุยอะไร
เออ
คุยยังไงดี
ไว้คุยกัน ไว้คุยกัน
ไว้คุยกันเธอฉันคิดถึงเธอมากนะเธอหายไวๆนะ
เออ ฉันก็คิดถึง เดี๋ยวยังไงหลังไมค์คุยกัน
ใช่ คอยอัปเดตด้วยก็ถ่ายแบบถ่ายมาให้ดูเลยจบๆโอเคไหม
เออ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะแบบไม่เซ็นเซอร์แล้วก็ถ่ายให้เธอฝันร้าย โอเคไหม
โอเคดิว
โอเค bye bye สาว ไว้คุยกัน เดี๋ยวหลังไมค์ไลฟ์ไปไลฟ์ไป bye bye
บายเจอกันคิดถึง
เออเจอกันเจอกัน
โคตรคิดถึงเลยอ่ะแม่มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าแม่ด้วยอ่ะ หกพันกว่าคนดูตอนนี้แม่จะดูแม่จะมาไหม
ทำไมจะเห็นจะให้เห็นแม่เหรอ
แล้วแต่แม่อันนี้แล้วแต่แม่เลย
แม่ไปวัดมาอย่างตื่นเต้นตกฝนตกสุด
นี่ก็ไม่ได้รอแม่นานหรอกก็แค่ชั่วโมงครึ่งเอง
ๆ
ฮัลโหล
เอาละ
มาแล้วเขาเขินเขาเขินเดี๋ยวเขาเป็นคนดังเขาเขิน
แม่จะเข้าห้องน้ำฉุกเฉิน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เน็ตเน็ตดีขึ้นไหมทุกคน ไม่ save ไลฟ์นี้ไม่ save ค่ะ ไลฟ์ที่หน้าสดเท่ากับไลฟ์ที่ไม่ save นะคะ <laughs> เราเป็นคนชอบพูดแซวกันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนเป็นปกติของบ้านนี้มากให้ที่พูดเลย บ้านนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบคอยแซวกันไปแซวกันมาก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าทำไมคนถึงเห็นว่าดี้ชอบแซว ชอบแซวนู้นชอบแซวคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านดี้อะคือแซวกันสะบัดเลย อันนี้เรื่องจริง หนูว่าพี่ดี้ลืมจ่ายค่าเน็ต จริงๆพี่ดี้น่าจะควรย้ายเครือข่ายเลย <laughs> ไม่น่าจะใช่แค่ ไม่น่าจะใช่แค่เปลี่ยนแบบอัปเกรดเน็ตหรือจ่ายค่าเน็ตหรืออะไรให้ดี้ว่าดี้ต้องย้ายเครือข่าย นะฮะ โอเคทุกคนให้ดี้ลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่นะคะ เพราะว่าแม่ให้ดี้มาถึงแล้วเดี๋ยวดี้ได้เลิกนะคะ ได้เลิกที่จะไปตัดแว่นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มีเก็บของนู่นนั่นนี่บลาบลาบลาแล้วก็กลับไปคืนนี้นะคะ ถามจริงหน้าสดนี่คือหน้าแต่งของฉันเนี่ยอันนี้หนูถามจริงเลย ไม่ต้องมาทำเป็นชมกันเลยนะ คิดถึงสาวพลังใบใช่ไหมฝ้ายนาคิดถึงคิดถึงพี่ฝ้ายนาเหมือนกัน พี่ฝ้ายนานี่ก็คือเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ยืนใกล้ๆกันตอนประกวดแล้วแบบจอยเวอร์ ไว้เดี๋ยวยังไงมาเม้าท์มอยกันใหม่นะคะ วันนี้ให้ได้ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวตัดแว่นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดู ว่าใส่แว่นแล้วน่ารักขนาดไหน <laughs> โอเคไหม บายบายนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะแบบ มาดูกันแล้วสนุกสนาน พอให้หายคิดถึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเฮดี้ก็จะมาไลฟ์อีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะมี ไปไลฟ์ใน TikTok ก็ได้ ใครจะรู้ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะ
Sådan lød det fra Petro, da han holdt vælgermøde i sidste uge.
บายบาย
Og hvis Petro skulle gå hen og blive valgt, så vil det i den grad være lig med et systemskifte i landet med over halvtreds millioner indbyggere.
คิดถึงนะ
Højrefløjen har traditionelt set